เก็บพริกเขียวมาได้ตะกร้าใหญ่จ้ะ ก็จะเอามาใส่ถุง แบ่งปันให้น้องๆ ไม่รู้ว่าน้องๆเขาจะต้องการไหม อันก็ไม่รู้คือกัน <laughs> เอาไปให้เขา <laughs> เอาไปให้ไม่เคยถามว่าน้องๆต้องการไหม <laughs> ให้ระเบิดระเบิด จักน้องเขาต้องการไหมก็ไม่รู้ แต่ก็อยากให้เนาะจ้ะ แต่ก็อยากให้ ชอบปลูก ปลูกเรามีความสุข ปลูกเราได้แบ่งปัน ก็สุดแล้วแต่เอาไปให้น้องเขาสุดแล้วแต่น้องเขาจะแบ่งปันไปทางไหนเนาะ <laughs> ถ้าเขาเหลือกินถ้าเขาเกินเกินที่จะกินก็สุดแล้วแต่เขาจะแบ่งปันไปทางไหนเนาะ ไปเก็บเต้เช้าหนาวน้ำค้างลงฝนตก ไปเก็บจนหมดเลยจ้ะเพราะว่ามันก็ไม่แดงอีกแล้วเนี่ย เก็บไว้แกอาจจะอยู่ได้อยู่จ้ะถึงสิ้นเดือนแต่ว่า <coughs> ยายคิดว่า ถึงสิ้นเดือนพี่ก็อาจจะไม่ได้เจอน้องๆเขาจ้ะก็เลย วันนี้จะได้ไปเจอน้องๆเขาก็เลย เก็บไว้ให้สักก่อน เก็บไว้ให้สักก่อน ก็แล้วแต่น้องเขาจะเอาไปแบ่งปันใครเนาะจ้ะ นี่ก็ ไม่ ไม่หวงไม่ห้ามไม่ว่ากันเนาะจ้ะ แล้วแต่น้องเขาจะเอาไปแบ่งปันใคร <laughs> แล้วแต่น้องเขาจะเอาไปแบ่งปันใคร ถ้าปล่อยไว้ถึงปลายปลายเดือนก็ไม่รู้ว่ามันจะสุกไหมก็ไม่รู้จ้ะว่ามันจะแดงไหมเพราะว่ายายก็ มันหนาวอะจ้ะฝนทั้งฝนทั้งหนาว ฉันมีโอกาสได้ไปหาน้องเขาก็เก็บซะเลยเนาะจ้ะ เก็บไปให้น้องเขาซะเลยก็ผัดใส่ช่องแข็ง คั่ว อุ้ยคั่วคั่วแล้วก็ตำ ตำแล้วก็ใส่ถุงซิปแบนๆนะจ๊ะแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ได้เลยถึงยามที่เอากินจะกินเมื่อไรก็เอาออกมากินเนาะจ๊ะ ถึงยามจะกินเมื่อไรก็เอาออกมากิน ก็สะดวก อยากสักวันหนึ่งอยากสักวันหนึ่งเพื่อที่จะขัวเนาะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปยายจนจบเด้อจ้าขอบคุณมากๆขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน ยายคนไทยในฝรั่งเศส